การจัดการทรัพยากรมนุษย์ หมายถึงกระบวนการที่ผู้บริหารหรือผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับงานบุคลากร ร่วมกันใช้ความรู้ทักษะและประสบการณ์ ในการสรรหาคัดเลือกบรรจุพนักงานที่มีคุณสมบัติเข้าปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรพร้อมทั้งดำรงรักษาและพัฒนาบุคลากรให้มีความเหมาะสมต่อการปฏิบัติงาน และมีคุณภาพชีวิตการทำงานที่เหมาะสม ความหมายของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ Human Resource Management หมายถึงกระบวนการในการวางนโยบาย ระเบียบ และกรรมวิธีในการดำเนินการกับบุคคลที่เข้ามาปฏิบัติงานในองค์การ ตั้งแต่การสรรหา การพัฒนา การบำรุงรักษา จนถึงการพ้นจากงาน ทั้งนี้บุคลากรเหล่านี้จะต้องได้รับความพึงพอใจ ความหมายของการบริหารงานบุคคล เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปัจจุบันพื้นฐานแห่งความสำเร็จ แนวคิด ห้า เอ็ม คือ คน วัตถุดิบ เครื่องจักร เงินทุน การบริหาร จะเห็นได้ว่าคนเป็นองค์ประกอบประเภทหนึ่ง ที่ทุกองค์กรต้องให้ความสำคัญ การที่จะมีคนดีมีคุณภาพย่อมจะนำพาองค์กรนั้นไปสู่ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยพื้นฐานแห่งความสำเร็จแนวคิด ห้า เอ็ม การประกอบกิจการจำเป็นจะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ เพื่อให้การดำเนินกิจการเป็นไปได้ด้วยดี บรรลุวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ ปัจจัยสำคัญสำคัญจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คน สอง เงิน สาม วัสดุอุปกรณ์ สี่ เครื่องจักร และ ห้า ความรู้ในการบริหารการจัดการ ความสำคัญในการบริหารงานบุคคล บุคคลในองค์กรเปรียบเสมือนชิ้นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่กำหนดไว้ ดังนั้นจึงควรศึกษาความสำคัญของการบริหารงานบุคคล ซึ่งแยกเป็นประเด็นสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจ สอง ช่วยให้องค์กรมีความมั่นคง สาม ช่วยให้เกิดความมั่นคงแก่สังคม สี่ ช่วยให้เกิดความมั่นคงแก่ประเทศชาติ สรุปความสำคัญของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ การจัดการทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญต่อการบริหารองค์กร โดยเฉพาะองค์กรที่ต้องใช้มนุษย์เป็นผู้ให้บริการที่สำคัญ ซึ่งการจัดการทรัพยากรมนุษย์จะช่วยให้มีคนทำงานที่พอเพียงและต่อเนื่อง ได้คนดีมีความสามารถมาทำงาน เหมาะสมกับงาน มีการรักษาคนให้อยู่กับองค์กร โดยมีการพัฒนา การให้ค่าตอบแทนและสวัสดิการ และการประเมินผลงานที่เหมาะสม ตลอดจนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในองค์กร ซึ่งจะส่งผลให้สามารถพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างเหมาะสมในการทำงาน ให้องค์กรบรรลุตามวัตถุประสงค์